สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นอีเวนต์ Roblox แบบสำรองกันนะ
เย
เย้ bro แล้ววันนี้เราเราก็จะมาแบบกระโดดตรงนี้ให้ผ่านกันนะครับ
้
ไปเรากดไป
อุ๊ยอ๋อ
มันจะล่องหนเฮ้ย
อุ๊ยอ้า
มันจะล่องหนเอ้ย
นี่นี่แค่นิดเดียวแล้วนี่เฮ้ย ไม่นะอยู่ไหน
มันจะกลับมา
อ๋ออยู่นี่ อึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
อึ๊บ จึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอ้ย
อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Skibidi
ตกไปแล้ว Oh my god
อุ้ย
แล้วพี่ว่ามันกระโดดไม่ไกล
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย เก่งมาก เฮ้ย มาจะตามมาแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฉียดเฉียดเฉียด หนึ่งสองชาชาหนึ่งสองชาชา หนึ่งสองชาชาชา หนึ่งสองชาชาชาหนึ่งสองชาชาชาหนึ่งสอง Skibidi โอเคเสร็จละ
หนึ่งสอง Skibidi มาด่านสองแล้วเย้
<laughs>
ได้เดินไปก่อนกระโดดไปก่อนแล้ว
ออฟฮิลมากอันนี้อยู่ในนรกปะเนี่ย
มีใครไปถึงด่านเยอะๆแล้วบ้างนี่
ผมถึงตอนนั้นอะผมถึงด่านนั้น
ด่านไหนพีระมิด
ใช่ แล้วก็กระโดดมาแล้วก็ไอ้ตรงนั้นคือจุดจบ
อืม ถ้าจบแล้วเราจะได้อะไรจาก
ได้ของฟรี
นั่นก็คือ
ไอ้ด้านหลังผมเนี่ยด้านหลังผม
อ๋อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่มีนะรหัสพี่เทพมาก
เพราะว่าเราเก่งการกระโดด
ใช่มามาหนึ่ง
ของพี่มาแล้วเอ้ยหายไปแล้วหายไปเร็วมาก
พี่มาแล้ว ไป โอ๊ยเกือบถึงจุดพักแล้ว ถึงพักที่สองเกือบแล้ว ถ้าเกิดพี่คิดว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้
เฮ้ยไหวชิว
หนึ่ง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  ปินอันเนี้ยให้นับหนึ่งนะ
ไหน
หนึ่ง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 
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งโอเคถ้าเกิดหนึ่งดีแล้วมันจะหายไปเลย โอเค
แล้วนี้ล่ะ
อันนี้ก็หนึ่งเหมือนกัน
โอ้
หนึ่งหนึ่
แล้วกว่าจะไปถึงตรงนู้นไกลมาก
ง
นู่น
ตรงนี้เหรอ
ใช่ไหม เราต้องไป save ตรงนี้ใช่ไหมหรือ save ตรงนี้
เทปเทปตรงนี้ไอตรงหัวคอตรงนี้
อ๋อ โห ไกลจัง
เกม Roblox เขาอยากให้เป็นอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบครับ ไม่รีบ เฮ้ย ไม่ผ่านสักที
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย อันนี้ผ่านละสาม สอง หนึ่ง ไป เอ้า พี่กระโดดไม่ค่อยติดเลย ห้า สี่ สาม สอง อืม
มายากเย็น easy
สาม สอง หนึ่ง ไปละ เออ
easy easy ท่องไว้ว่า easy easy
easy
easy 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 บวม
เฮ้ย ทำไมไปตรงข้าง
easy boy easy boy easy boy เฮ้ย easy boy easy boy easy boy
เมื่อไหร่เราจะผ่านตรงนั้นสักที อั่งเปา
แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ goodbye เด้อ
บายเด
แล้วเจอ้กัน
อ